ชายที่เดิมพันอนาคตมนุษยชาติ ด้วยเงินก้อนสุดท้ายของตัวเอง มีคนเคยถาม elonmusk ว่าทำไมคุณถึงยอมเสี่ยงขนาดนั้น เขาตอบสั้นๆว่าเพราะผมไม่อยากตาย แล้วรู้ว่าผมยังไม่ได้พยายามทุกอย่าง แต่น้อยคนรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยเกือบล้มละลายครั้งแล้วครั้งเล่า และครั้งหนึ่งเขาเหลือเงินสดที่ต้องเลือก ระหว่างเลี้ยงดูครอบครัว หรือว่า save บริษัททั้งสองบริษัทไม่ให้พัง เขาเลือกอะไร และทำไมคนธรรมดาถึงไม่กล้าเสี่ยงแบบเขา วันนี้เต้ยจะเล่าให้ฟังค่ะ 4 Minute Wealth ความมั่งคั่งเริ่มได้ใน 4 นาที ปี 2008 หลายคนบอกว่ามันเป็นปีแห่งความล้มเหลวของelonmusk เลยค่ะ SpaceX ยิงจรวด Falcon 1 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ล้มเหลวหมด ไหม้บ้าง ระเบิดบ้าง ตกทะเลบ้าง เงินที่elonmuskเทลงไปเป็นร้อยล้านดอลลาร์ หายไปต่อหน้าต่อตา นักลงทุนเริ่มถอย ทีมงานเริ่มท้อ และนี่คือคำที่elonmuskพูดในวันที่ยิงล้มครั้งที่ 3 ผมมีเงินสำหรับครั้งสุดท้ายอีกแค่ครั้งเดียว มันคือการ all in ที่แทบทุกคนบนโลกบอกกับเขาว่า อย่าเลย พอเถอะ แต่เขาไม่หยุดค่ะ เขาบอกว่าถ้าเขายอมแพ้ โลกนี้ก็ไม่มีใครทำแทนเขา ในขณะเดียวกันที่ SpaceX พัง Tesla ก็พังเช่นกัน Tesla กำลังจะล้มละลาย โรงงานมีปัญหา ต้นทุนบาน เงินสดใกล้หมด นักลงทุนไม่เชื่อว่ารถไฟฟ้าจะเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ elonmuskต้องควักเงินส่วนตัวซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณลองคิดตามดูนะคะ ชายที่คนเรียกว่าอัจฉริยะ elonmuskเองก็เคยพูดว่าปี 2008 คือปีที่แย่ที่สุดในชีวิต ทั้งความเครียดบริษัทเกือบล้ม และทั้งปัญหาชีวิตส่วนตัว ในเวลานั้นเขายังต้องพยุงบริษัททั้งสองบริษัทเอาไว้ไม่ให้ตาย วันที่ 24 ธันวาคมในปี 2008 ช่วงคริสต์มาสอีฟ หลายครอบครัวกำลังฉลอง แต่elonmuskอยู่ในห้องประชุม กำลังถูกคนทั้งโลกบีบให้ล้ม เขาต้องตัดสินใจ ถ้าปล่อยให้เทสลาตาย พนักงานหลายร้อยคนตกงาน ถ้าปล่อยให้ SpaceX ตาย เขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจรวดราคาถูกจะสามารถช่วยโลกได้ ถ้าหากว่าเทเงินตัวเองซ้ำตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะหมดตัวถาวร แล้วปาฏิหาริย์แบบelonmuskก็เกิดขึ้นจริงค่ะ ในวันนั้นเอง NASA โทรมา และประกาศว่า SpaceX เนี่ยชนะสัญญาใหญ่มูลค่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ เพื่อส่งสินค้าไปยังสถานีอวกาศ ISS บริษัทฟื้น เทสลารอด เขารอด และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ 2 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของเขา ขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ในวันนี้ แต่คำถามคือเขารอดได้เพราะโชค หรือเป็นเพราะจิตวิทยาที่แบบคนทั่วไปไม่มีelonmuskไม่ได้ชอบความเสี่ยง เขาชอบสิ่งที่คุ้มพอที่จะให้เสี่ยง นี่คือ4หลักค่ะที่จะพอให้เขาเนี่ยยอม all in แบบนั้นได้ 1. เขาบริหารความเสี่ยงด้วยความรู้ไม่ใช่อารมณ์ ทุกครั้งที่เขาเสี่ยง เขาศึกษาลึกกว่าคนทั่วไปเป็นร้อยเท่า เขาไม่ได้พนัน เขาคำนวณความเป็นไปได้ และยอมรับว่ามีโอกาสล้มได้จริง 2. เขาเชื่อว่าไม่มีแผน B ดีกว่า เพราะมันทำให้แผน A แข็งแรงขึ้น ถ้ามีแผนสำรองเขาจะไม่ทุ่มสุด การลบแผน B ออกไป คือการบังคับให้ตัวเองเนี่ยสร้างผลลัพธ์เดียว 3. เขาเสี่ยงกับตัวเองก่อนเสมอ ไม่ใช่ใช้เงินคนอื่นก่อน นี่คือเหตุผลที่คนยอมเชื่อเขา เพราะเขายอมเจ็บก่อนทุกคน 4. เขาไม่เสี่ยงเพื่อเงิน เขาเสี่ยงเพื่อความหมาย เขาไม่ได้สร้างเทสลาเพื่อรวย แต่เพื่อแก้ปัญหาพลังงานโลก เขาไม่ได้สร้าง SpaceX เพื่อโชว์พลัง แต่เพื่อให้มนุษย์ไม่สูญพันธุ์บนโลกในใบเดียว ความเสี่ยงที่มีความหมายทำให้สมองของเขายอมเสี่ยง ยอมล้ม ยอมหมดตัวได้ elonmusk ไม่ได้รวยที่สุดเพราะว่าเก่งที่สุด แต่เพราะเขากล้าเสี่ยงในแบบของตัวเอง และยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาทุกอย่าง แต่บทเรียนสำหรับเราไม่ใช่ไป all in แบบ elonmusk นะคะ บทเรียนก็คือตัวเราเนี่ยต้องบริหารความเสี่ยงให้ฉลาดกว่า elonmusk เพราะเรามีครอบครัว มีภาระ มีพันธะที่ elonmusk ไม่มีในตอนเริ่ม แต่เราก็สามารถทุ่มสุดใจในเส้นทางที่เราเชื่อได้ โดยที่ไม่ต้องทำลายตัวเองเหมือนเขาเลยค่ะ และนี่แหละคือความจริงของคนที่สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก เขาไม่ได้มีโชคมากกว่าเรา แต่เขามีความหมายที่ใหญ่พอที่ทำให้เขาเนี่ยยอมเสี่ยงจนถึงที่สุด แต่สิ่งที่เต้ยอยากให้คุณคิดคือ ในชีวิตของเรามีเรื่องไหนที่คุ้มค่าพอให้เรายอมเสี่ยงจริงๆบ้างค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงแบบเขา ไม่ต้อง all in แบบเขา แต่จุดไหนในชีวิตที่คุณรู้สึกว่า ถ้าฉันไม่ลงมือในวันนี้ ฉันจะเสียใจไปอีกหลายปีเต้ยอยากให้คุณลองคิดดีๆ และถ้าหากว่าคุณมีคำตอบแล้ว คอมเมนต์หนึ่งคำที่บอกว่าคุณอยากจะเสี่ยงเพื่ออะไร
4 Minutes Wealth ความมั่งคั่งเริ่มได้ใน 4 นาที